สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังมาตอบคำถามด้วยนะคะ แล้วก็มาให้แนวทางเนาะสำหรับคนอื่นที่มีแนวทางอื่นๆนะคะคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเป็นแนวทางให้กับสาวไทยด้วยกันนะคะ ในการเดินสายฝอให้เขาได้สำเร็จกับเรานะโอเค วันนี้หนิงอยากจะบอกคุณนะคะว่าการที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของคู่แข่ง <laughs> คู่แข่งกันการหาสามีฝรั่งเนี่ยมันมีเฉพาะในไทยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันหนิงจะบอกคุณว่านะคะเขาเล่นเว็บเดทเนี่ยเขาเล่นกันทั่วโลกค่ะ มันไม่ได้มีแค่คนไทย คู่แข่งของคุณไม่ใช่แค่คนไทย ไม่ต้องไปสนใจว่าโอ๊ยคนไทยมันก็ไม่ได้ภาษาเหมือนกันน่ะ แล้วฝรั่งมันจะไปหาเมียที่ไหนล่ะถ้ามันไม่ได้สนใจฉัน ไม่ใช่ค่ะ คนมันไม่ใช่แค่สาวปิน มันไม่ใช่แค่เอเชีย มันไม่ใช่แค่อะไรที่เรารู้กันนะคะ เขาเล่นกันทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะ คนอเมริกาเองก็เล่นนะคะ ก็หาสามีหรือหาแฟนหรือหาคู่เดทกันด้วยเว็บเดทเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ว่าสาวไทยด้วยกันเล่นเว็บเดทนะคะ อันนี้เขาเล่นกันทั่วโลกนะ แล้วทำไมฝรั่งที่เขา เป็นฝรั่งอ่ะ ผู้หญิงฝรั่งทำไมเขาต้องเล่นเว็บเดทล่ะ ก็เหมือนคนไทยเรานี่แหละค่ะว่าการที่คุณจะได้สามี อยู่ไม่ใช่หมายความว่าคุณเดินเดินไปไปชนกระทบไหล่เอาเลย มันไม่ใช่นะคะ เขาก็ต้องหา เขาก็ต้องเลือก ไม่ใช่อยู่ดีๆกว่าจะเลือก กว่าจะคนจะดีๆจะมาให้เราเลือกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าง่าย ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเดินเข้าไปดงผู้ดีได้เลย แล้วก็ได้เลย อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนะคะ เขาก็เลยเล่นใช้เว็บเดทนี่แหละ ในการหาสามีฝรั่ง อ่า ไม่ใช่ในการหาสามีเหมือนกันนะคะ สาวฝรั่งเขาก็หาสามีดีๆ เด่นๆ หรือบางทีไปทำงานด้วยกันเจอด้วยกันอะไรเงี้ย ก็คือก็เป็นโอกาสที่แบบต้องเจอแต่นะคะ ถ้าเขาอยากจะเจอที่อื่น หรือว่าเขาอยากจะเจอในกลุ่มคนอื่นที่ไม่ใช่แค่คนในที่ทำงาน เขาก็นะคะ เขาก็เล่นเว็บเดทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง แต่คุณอยากสบาย แต่คุณอยากจะได้ผัวรวยผัวเด่น คุณอยากจะได้ผัวฝรั่ง แต่คุณไม่รู้จักพัฒนาตัวเองคุณก็จะอยู่ที่เดิม คุณจะไม่มีทางที่จะสำเร็จนะคะ การมาใช้ชีวิตนะคะ พวกฝรั่งเนี่ย เขามากับสามี เขามาอยู่กับสามีแล้ว ส่วนมากเขาก็ทำงานกัน เขาไม่ได้คิดว่าการได้สามีฝรั่งแล้วเขาจะมานอนกิน นั่งกินนอนกินเป็นคุณนายนะคะ เขาไม่เป็นแบบนั้น เขาก็คิดว่าเขามาแล้วเขามาทำงาน เพราะฉะนั้นฝรั่งกับฝรั่งด้วยกันเมื่อเขาอยู่ด้วยกัน เขาพูดภาษาเดียวกัน เขาทำงานเหมือนกัน การมีคุณค่าในตัวของเขาเนี่ย มันมากกว่า เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นคนมองถึงไม่ได้บอกว่าไม่ต้องแบบใช้หลักอะไรมากนะคะการที่เราจะเป็นคนที่ ให้คนคนหนึ่งเนี่ยนับหน้าถือตาเราหรือให้เกียรติเราแน่นอนคุณก็ต้องมี ดีมีหน้าที่การงานสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สามารถที่จะ มีหน้าที่การงานที่จะดูแลตัวเองได้เขาถึงจะให้คุณค่าในตัวคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณมา แน่นอนทุกคนเริ่มเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ถ้าแต่งงานกับสามีฝรั่งมาหรือแต่งงานผู้ชายต่างประเทศแต่งงานกับผู้หญิงอเมริกามาสมมตินะคะหรือแต่งงานที่ไหนแต่แรกๆเนี่ยแน่นอนค่ะเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานอยู่แล้วเพราะมันไม่มีใบอนุญาตให้ทำงานเขาก็ต้องรอนะคะพอไม่ได้กินการ์ดแล้วเมื่อได้อะไรแล้วที่สามารถทำงานได้ ส่วนมากเขาก็จะออกไปทำงานกัน อ้าวแล้วที่เขาอยู่บ้านด้วยหนึ่งการที่เขาอยู่บ้านมีด้วยสองลักษณะที่หนิงเห็นนะหนึ่ง เขามีลูก เพราะค่าเลี้ยงเด็กที่นี่แพงมากจะไปฝาก daycare ฝากอะไรก็แล้วแต่ดีมันแพงมากทีนี้สองสามีภรรยาเขาจะดูเลยว่าใครที่ มีเงินมีเงินเดือนมากกว่า เขาก็จะให้คนนั้นทำมันเป็นการตกลงซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็ให้คนหนึ่งเลี้ยงลูก อยู่บ้าน คือเป็นเป็นการ save แล้วก็ประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันแน่นอนแหละค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นเพราะเรามีลูกเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มีกฎและมีเกณฑ์อันดับที่สองก็คือบางทีนะคะ สามีภรรยาเมื่อมีลูก แต่นะคะ ภรรยาเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยหรือสามีเจ็บป่วยเขาก็เลยจะต้องให้ ไม่มันอาจจะเจ็บป่วยแบบไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อแต่คือแบบว่ามันไม่ทำงานได้เต็มศักยภาพมันไม่มีศักยภาพในการทำงานเต็มที่เขาก็เลยให้ ภรรยาหรือสามีนั่นแหละอยู่บ้านเพื่อเลี้ยงลูก นั่นคือสิ่งที่เขาตกลงกันแต่เราเรามาแบบรุ่นแก่อย่างนี้เนี่ยรุ่นแก่แล้วไม่มีลูกแล้วไม่เอาแล้วลูกคือขี้เกียจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ ไม่สนใจเรื่องการที่จะมีลูกแต่เราสนใจเรื่องการใช้ชีวิตในอนาคตเพราะฉะนั้นการทำงานและเก็บเงินช่วยกันเพื่อเวลาเราเกษียณเราสมันไม่ได้เราจะได้มีชีวิตที่ดีนั่นก็คือการตกลงซึ่งกันและกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามองแค่คนไทยด้วยกันเป็นคู่แข่ง กันอย่าเหยียดกันอย่า เกลียดซึ่งกันและกันอย่าไปใส่ไฟอีนั่นทีอีโน่นทีซึ่งกันและกันซึ่งหนิงมองว่า คนไทยด้วยกัน ทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่สบายคนที่มีเป็นคู่แข่งคุณไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนชาติอื่นๆเพราะฉะนั้นคุณควรจะแข่งกับชาติอื่นๆเพื่อที่จะพัฒนาแล้วคู่แข่งด้วยกันอ่ะคนไทยมันก็เป็นคู่แข่งเพราะมันก็มันเลือกผัวเดียวกันเว็บเดียวกันกับฉันมันก็จริงค่ะมันก็เป็นคู่แข่งแต่ถ้าคุณคู่แข่งคุณในไทยอ่ะคุณมองออกถูกป่ะ จริง คุณมองออกว่าเป็นยังไง แต่ถ้าคู่แข่งนอกประเทศคุณมองไม่ออกว่าเขามาแนวไหน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพัฒนาตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ แล้วให้เวลาตัวเองในการเลือก ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าโลภ ใช้สติให้เยอะในการเล่นออนไลน์ แล้วคุณจะไม่ถูกสแกมเมอร์หลอก อันนี้เตือน เตือน แล้วก็เตือนค่ะ เนาะ ไปแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ